มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช ร่วมกับ กสทช เสนอรายการต่อบ้านเติมสุข และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็บ้านที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ก็ได้รับโครงการต่อบ้านเติมสุขค่ะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสว่างแดนดินนะคะ ก็เลยอยากจะให้คุณหมอค่ะ เล่าถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ต้องสืบเนื่องจากท่านเกษมวัฒนชัยนะครับประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับได้ทำการออกเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั่วประเทศนะครับทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับประจำปีนะครับแล้วก็ได้พบว่า ประชาชนในแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับก็มีภาวะเรื่องของทุพพลภาพหรือว่าความไม่สุขสบายบางอย่างทางมูลนิธิส่วนกลางนะครับจึงได้มีโครงการนะครับต่อบ้านเติมสุขนะครับแล้วก็ ถ่ายทอดนโยบายนั้นสู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับทั่วประเทศทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งนะครับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินของเรานะครับก็เลยได้ มีการดำเนินโครงการตามโครงการของมูลนิธิส่วนกลางนะครับและก็ ออกตามหานะครับประชาชนนะครับหรือว่าผู้ยากไร้นะครับ ที่มีภาวะพิการมีภาวะพึ่งพิงนะครับและร่วมกับมีภาวะ ไม่สามารถที่จะ ต่อเติมหรือว่าซ่อมบ้านของตัวเองได้นะครับก็ประกาศไปยังเครือข่ายของเรานะครับทางรพสตต่างๆนะครับได้นำรายชื่อนะครับแล้วก็ บุคคลที่สมควรที่จะได้รับเข้าโครงการต่อบ้านเติมสุขนะครับมาคัดเลือกกันกับทางมูลนิธิของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับสาขาสว่างแดนดินอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะ
การดำเนินโครงการต่อบ้านเติมสุขของที่นี่ยังได้มีภาคีเครือข่ายเข้ามาช่วยเหลืออีกด้วย
ผู้ใหญ่บ้านคะในการดูแลระบบสาธารณสุขกับลูกบ้านของเราอะค่ะ ผู้ใหญ่มีการดูแลยังไงบ้าง แล้วอย่างบ้านหลังนี้ค่ะ เราใช้หลักเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกที่ได้รับโครงการต่อบ้านเติมสุขคะ
ก็ดูตามสภาพแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เดือดร้อนจริงๆนะครับ ซึ่งผม ก็ได้ หาหาทางจะช่วยเหลืออยู่ครับ มามานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีโอกาสนะครับพอดีวันนั้นได้
ค่ะ
โอกาสจากทางหมอ นะครับ คุณหมอจากรพสตนะครับ ได้ประสานมาว่า ได้ จะสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ในระดับหมู่บ้านนะครับ พอดีผมได้ประชุมนะครับในช่วงนั้น ก็ประชาคมหมู่บ้านแจ้งพี่น้องในบ้านว่าเป็น บ้านเรือนของนางบังอ่อนนะครับ ที่จะสร้างให้นะครับ กับทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทางโรงพยาบาล เป็นอย่างสูงนะครับที่มาซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ในหมู่บ้านของผมนะครับ ขอบคุณทางรพสตด้วยนะครับ
แล้วทางรพสตล่ะคะมีการทำงานเชื่อมโยงกันยังไงบ้างกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในโครงการต่อบ้านเติมสุขค่ะ
ค่ะในส่วนของรพสตนะคะก็คืออ่าเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินอยู่แล้วนะคะในการดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ก็คือได้รับการประสานจากคุณหมออังคารนะคะในเรื่องของอาการต่อเติมบ้านให้กับผู้ป่วยผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้นะคะในผู้ที่ยากไร้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีการพูดคุยกันใน
ค่ะ
ทีมของน้อง ซี เอ็ม แล้วก็ ซี จี ที่ดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ของเรานะคะแล้วก็ผู้ ได้ได้พูดคุยกันแล้วก็วิเคราะห์ว่า ผู้ป่วยบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับที่จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการต่อเติมบ้านเพราะว่าดูจากสภาพบ้านนะคะก็คือค่อนข้างที่จะทรุดโทรมนะคะในช่วงฤดูฝนอย่างเงี้ยก็คือฝนก็จะสาดทำให้ผู้ป่วยเปียกนะคะก็คือแล้วก็สภาพโดยรอบนะคะก็คือเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้มได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่จะช่วยในการพิจารณาอีกทีนึงก็คือจะเป็นทางผู้ใหญ่บ้านทางอสม
ค่ะ
ที่ดูแลในพื้นที่ของเราค่ะ
บ้านบางหลังของโครงการต่อบ้านเติมสุขไม่ได้เพียงแค่ซ่อมแซมต่อเติมเท่านั้น แต่อาจจะได้บ้านหลังใหม่เลยก็ว่าได้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากภาคีเครือข่ายช่วยทำให้โครงการสำเร็จผล
ผู้ใหญ่บ้านคะบ้านหลังนี้ได้รับการต่อเติมหรือว่าซ่อมแซมตรงไหนบ้างคะ
ค่ะ อ๋อไม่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 เป็นการต่อเติมนะคะใหม่หมดเลยค่ะตอน
อา
ตอนแรกเริ่มของแกเขาก็เรียกผ้าอะไรที่มาล้อมน่ะนะที่เหมือนผ้าโฆษณานั่นไหม
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละก็ก็ล้อมให้แกอยู่ค่ะทีนี้
อื ม
อ่าทางมูลนิธิสว่างแดนดินนะคะอ่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชของเขาเขาได้มองเห็นว่าอ่าบุคคลคนนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นแบบถาวรเป็นแบบแข็งแกร่งนะคะเขามาดูแล้วเขาก็เลยเออมีงบมาช่วยนะคะอ่ามาเติมเต็มให้ผู้ยากไร้
ค่ะ ค่ะ
ในตรงจุดนี้นะคะค่ะผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาทำ โครงสร้างบ้านด้วยตัวเองออกแบบเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม
เติมเต็มให้แกหมดเลยค่ะในตรงนี้
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่เป็นเพิงเลยเหรอคะ
ค่ะ เป็นเพิงค่ะแบบแบบ ที่เขาเรียกผ้าอะไรเนาะเหมือนผ้าที่ตามถนนที่เขามาโฆษณาอะไรก็มามาล้อมให้แกอยู่
ค่ะ ค่ะแล้วเขาอยู่กี่คนคะบ้านหลังนี้อยู่คนเดียวอืมไม่ได้มีคนดูแลเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อยู่คนเดียวค่ะแกอยู่คนเดียวค่ะแกอยู่คนเดียวค่ะ ไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่ะก็พี่น้องแกก็อยู่ รอบตัวบ้านของแกก็คอยดูแลแกไปแต่แกก็นอนอยู่บ้านคนเดียวบ้านของแกอยู่ตรงนี้ค่ะจริงๆแล้วดูเหมือนแบบอนาถาเลยก็ว่าได้ค่ะอ่าอ่าทีนี้ได้ความอนุเคราะห์จาก
ค่ะ
อ่าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชของเราเนาะค่ะท่านมามองเห็นจุดนี้ว่าผู้ยากไร้ไม่มีบ้านอยู่อาศัยค่ะก็โยนเงินงบตรงนี้มาให้ผู้ใหญ่บ้านเติมเต็มให้แกว่าสร้างบ้านให้แกอยู่หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่
จากโครงการดีๆแบบนี้ค่ะโครงการต่อบ้านเติมสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านคิดว่าประชาชนค่ะได้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ได้มากเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีค่ะได้มากเลยแล้วก็เป็นการภาคภูมิใจของผู้ใหญ่บ้านที่มาดูลูกบ้านตัวเองไม่มีบ้านอยู่เนาะพอมาทำแล้วก็โอ๊ยอลังการมากเลยปลื้มค่ะปลื้ม
ค่ะ อีกหนึ่งมดงานที่จะสานต่อโครงการดีๆแบบนี้นั่นก็คืออสมนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกคนที่มาดูแลเจ้าของบ้านนะคะ
จ้ะ
ซึ่งวันนี้คุณยายเจ้าของบ้านอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะตอบคำถามนะคะ
จ้ะ
ก็เลยให้ทางอสมค่ะได้พูดถึงหน่อยค่ะ
จ้ะ
คุณยายป่วยเป็นโรคอะไรคะ
เป็นโรคประสาทจ้ะ
ค่ะ หรือว่าภาษาทางการแพทย์ก็คือจิตเวช
จ้ะ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
คุณยายเป็นมานานหรือยังคะ
เป็น
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ปี
แล้วก็อยู่คนเดียวด้วยไม่มีคนดูแล
อยู่คนเดียวจ้ะ
ค่ะ อย่างอสมจะต้องมาดูแลคุณยายยังไงบ้างคะ
ก็มาให้ ให้ ให้คำแนะนำนี่ล่ะจ้ะ
จ้ะ
ให้คำแนะนำการกินยากินหยังไปนี่ล่ะจ้ะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
แล้วเท่าที่เบิ่งก็คือคุณยายพอสิช่วยเหลือเจ้าของได้บ่หรือจั่งใด
ก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แกก็มีหลงลืมบ้างใช่ไหมคะ
หลงลืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องอสมก็มีส่วนสำคัญที่จะต้องมาคอยเตือนให้คุณยายกินยา
จ้ะ จ้ะ
ดูแลตัวเองยังไง
จ้ะ
ค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นอย่างเช่นการกินข้าวอาบน้ำอะไรคุณยายก็ยังทำเองได้ใช่ไหมคะ
จะได้จ้ะ
ค่ะ แล้วก่อนที่เขาจะได้การรับการทำบ้านใหม่หรือว่าต่อเติมบ้านใหม่อะค่ะ ตอนนั้นเขาเขาใช้ชีวิตยังไงคะที่อสมมาเห็น
ก็อยู่สิปาถะนี่ล่ะจ้ะ อยู่ตามประสาบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ
อยู่เป็นเพิง
อยู่เป็นเพิงเป็นเอาผ้าอันนี้แหมผ้าอั่น
ค่ะ ผ้ายางผ้าแบบพลาสติกอา
ผ้ายางผ้าพลาสติกนี่ล่ะ
เป็นสแลสแลม
เป็นผ้าสแลมนี่ล่ะ แล้วมาล้อมรอบ
ค่ะ
อั่น ให้อยู่นั่นล่ะจ้ะ
จ้ะ แล้วฝนมันสาดบ่ยามหน้าฝนน่ะ
สาดจ้ะ
ค่ะ หน้าหนาวก็สิหนาวเนาะ
หน้าหนาวก็หนาว หน้าฝนตกก็สิสาดนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือใช้ชีวิตแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
เป็นจั่งใดแบบเราเป็นคนหนึ่งที่ได้ดูแลคุณยายเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ได้เห็นเพิ่นได้บ้านใหม่อสมว่าจั่งใดจ๊ะ
ดีใจนำดีใจ ดีใจหลายนำอยู่จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วคุณยายเดะเพิ่นเป็นจั่งใดได้ถามเพิ่นบ่ดีใจบ่จ้า
ดีใจ
ดีใจอยู่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ สาธุ สาธุ ขอให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือบ้านหลังนี้นะคะ จากโครงการต่อบ้านเติมสุข วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่บ้านเสร็จพอดีที่เรามาลงพื้นที่ วันนี้เราจะจะมีการ มอบบ้านให้คุณยายอย่างเป็นทางการ แล้วก็มาทั้งทีมเลยนะคะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน พี่ๆรพสตในพื้นที่แห่งนี้ อสม และทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เชิญทุกคนเลยค่ะ คุณยายมาตรงนี้เลยค่ะ คุณยาย วันนี้บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นของคุณยายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคะ ของคนที่อยู่เบื้องหลังโครงการต่อบ้านเติมสุข อย่างที่บอกค่ะว่า เวลาเราป่วยแล้วเนาะป่วยกายแล้ว มันก็ทำให้บางทีป่วยใจด้วยที่สำคัญคือสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่การใช้ชีวิตทำยังไงถึงจะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น อาจจะไม่ได้สร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าสิ่งที่คุณยายได้จะเติมเต็มชีวิตคุณยายแล้วก็ทำให้คุณยายนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะของบ้านหลังนี้ข้างหลังที่เราเห็นจากโครงการต่อบ้านเติมสุขวันนี้ก็จะลาคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สาธุ
เย้